อีกตัวนึงคือหุ้น Next หุ้น Next จากที่เราดูเนี่ย มันเป็นหุ้นใหญ่มาก่อนหุ้น Next นะ แต่ว่าราคาเขา ทำ pattern และทำ pattern ซ้อนอีกตัวหนึ่งตรงนี้ เรามองว่าราคาทำ lower low ยกขึ้นไป ยังตัดขึ้นนะยังตัดขึ้นยังไม่มีท่าทีเลยจะ cross ลง เนี่ยเรามองว่า ชุดนี้โอกาสที่เขาจะเบรกขึ้นไปค่อนข้างสูง ราคาเกิด PA แล้ว เกิด Morning Star จอเบรกแล้ว เนี่ยหุ้นตัวนี้อาทิตย์หน้าเนี่ย เล่นได้ แต่ถ้าเราเข้าเนี่ยต้องเข้าตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เราเข้าตั้งแต่วันศุกร์แล้ว แล้วก็ตัดกำไรแถวนี้แต่คนติดตรงนี้ตรงเยอะๆ เราก็เข้าตรงนั้น ทีนี้เราก็ไปดู week เกิดอะไรขึ้น เห็น week ไหม week ก็เกิดเขียวๆเท่านั้นเอง ยังไม่ได้เกิดอะไร week นะเกิดเขียวๆอย่างนี้แต่ว่าพวกนี้เขาตัดขึ้นอยู่ตำแหน่ง oversold week เขา เกิดเขียวๆแต่กรอบ parabolic SAR เขาเริ่มกดลงมาแล้ว กดลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขามีโอกาสที่เขาจะเบรกขึ้นนะเป็นแท่งเบรกขึ้น ถ้าเราดูนะ เราเข้าก่อนก็ได้ เน็กนี่ก็ ดูจาก price action ของดี ก็น่าเข้าอยู่เพราะอะไร price action มันไม่ยาวจนน่าเกลียดจนเกินไป มีโอกาสที่เขาจะเบรกไป เข้าแล้วก็รอ ราคาเบรกอย่างเดียว ถ้าเบรกก็ไปตัดกำไรแถวนี้ นี่สวิงเข้ามา อย่างสวิงก็ตัดแถวๆนี้ แถวๆนี้แนว 61.8 แถวนี้แนว6บาทอะไร6บาท7บาทแถวนั้นนะสำหรับเด็ก ก็ประมาณนี้ครับ